สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้า
มา ลูกหลานมากินข้าว
กิน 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 พูดอะ แจ่วค่ะ อันนี้มันแจ่ว แจ่วพริกดิบ ไข่แมงดา หมกปลาซิวค่ะพี่น้อง หมกปลาซิว ตำบักหุ่งลึก มึงยื้อถึงบ่ลึก เอาช้อนตักไปโลดเด้อ ตำบักหุ่งแล้วก็ปิ้งปลา ปิ้งปลาสองจาน ปิ้งปลาทอดซี้น
หมกปลาซิวอย่าไปจ้ำเด้อ นี่มุนคุยต่อเลย
พูดอะ ใส่ข้าวสด แจ่ว หมกปลาซิวบ่ต้องจ้ำ คุยเลย
จะหมุน จะหมุน สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> กินข้าว กินข้าว ลึก
กูบ่คุย ตำบักหุ่งกูบ่คุยมื้อนะ คุยหมกปลาซิว
จางได้เข้มแม่หมกปลาซิว
พอดี
เด้
กิน แล้วอยู่ถึงอยู่ดอก ก็คุยแจ่วค่ะพี่น้อง ไอ้กับของเผ็ดก็จะคุย ตำบักหุ่งผันมาคุยแจ่วได้บัดนี้ ตัวนี้เนาะโจทย์
เออ คุยเอาตรงนี้
เอานี่ออกไป
กินก็ได้
มาทางนี้กันลึกเนาะ
ตำบักหุ่งออกไป เราบ่กินอยู่แล้วแม่นบ่แม่ เราบ่กิน เราเผ็ด
อย่างบ่เลย
คันบ่อยาก
น้ำบ่อยาก
เนี่ย แจ่วแมงดา กับหน่อไม้ตืม มันเข้ากันดี
แม่งมันอุ่นท้องเลย
ลองปีนเบิ่งปลา น้ำแดงก็หนึ่ง แล้วก็แห้ง กินยากคือกันหรอวะ
หน่อไม้น่ะแซ่บ
ก็ไปละกิน แจ่วก็มีแต่ข่อยคุย
คุยเฮ็ดหยังน่ะ มันออกฮ้อนท้อง
แจ่วบักเลนนะมึงนะ
นี่ยังเป็น
ผัดกะเพราปลาหมึก
ผัดมื้อคืน
ทำบ่เฮ็ด
อาหารเช้า เผ็ดเลยลูก
ไม่เจอ เผ็ดเผ็ดจะละ
เดี๋ยวแข็งแฮง
ปากฮ้อนในพร้อมมา เมื่อไหร่กินทุเรียน
บ่ออกกำลังกายเนาะ กินแล้วก็นอน อีอ๋อยลักถ่ายคลิปลึกมื้อวานน่ะ แม่ลงได้บ่ว่า ว่าซั่นว่า แม่ลงได้บ่เฮือนน่ะ ลงโลดก็เลยว่า หมกปลาซิวค่ะ เบิ่งอยู่นี่เนาะ
จังหลายอยู่
ตาดีแล้วเห็นก้างน้อยๆ จางไปหน้อยหนึ่งได้เนี่ย
แม่นบ่
อ่ะ แต่ว่าก็
ผมกินเค็มเขาว่าจาง ผมพอดีอยู่
กินเค็มหลาย
กินเค็มหลายหมอบอกแม่นบ่ เชื่อความหมอ
ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง จ้า
เชื่อความหมอ